โอ้ เจ้าหมู่เจ้าจุมครับ ต๋อนนี้ผมปั่นรถถีบจากตี้พักน่านม่วนใจ๋ น่านม่วนใจ๋ ตี้อำเภอปัวเนาะ ตื่นเจ๊ามาตี 4 อาบน้ำ ยังบ่อาบเตื้อ เตรียมตั๋วว่าจะไปเก็บบรรยากาศของเมืองปัว ได้ยินว่าเมืองปัวนี่เปิ้นมีวัดต้นแหลงเนี่ย ตี้วัดเก่าแก่รถไตลื้อนะ วันนี้ก็เลยปั่นรถถีบมาเนี่ยครับ นี่ วันนี้ได้รถถีบของน่านม่วนใจ๋มานึ่งคัน ก็เลยปั่นมาเนี่ยครับ เข้ามาผ่อเมืองบ้านต้นแหลงนี่นะครับ ผมเกยมาวัดต้นแหลงเตื้อนึ่งละ เป๋นวัดเก่าแล้วก็งามตวย เป๋นวัดลื้อ วัดไตลื้อ ก็เลยว่าจะมาฟังสำเนียงปี้น้องไตลื้อกั๋น ตี้วัดต้นแหลงวันนี้ อันนี้ในหมู่บ้านต้นแหลงเนาะ เปิ้นขี่รถ เปิ้นประดับด้วยตุง ใก้จะเถิงแล้วครับ เลยเก็บบรรยากาศวัดต้นแหลงมาหื้อเจ้าหมู่เจ้าจุมผ่อกั๋น อันนี้บรรยากาศของบ้านต้นแหลงเนี่ยเนาะ ตวยฮอยตุงไปกั๋นแล้วกั๋น ผมจ๋ำบ่ได้มาเมินนักแกนะครับ สมัยก่อนนั้นมาตวยลุงตี ตี้นี่เปิ้นก็มีโฮมสเตย์จะหลายตี้เน่อ นี่ อันนี้ก็เป๋นฮ้านก๊า โอ้ อันนี้เปิ้นขายครัวเหมือนกั๋น อันนี้ก็เฮือนบ่าเก่าครับ เฮือนบ่าเก่า อันนี้ก็เป๋นบ้านบ่าเก่า แต่ว่าวันนี้ก็เลยว่าจะมาแอ่ววัดต้นแหลงผ่อก่ำเนาะ บ่ฮู้เจ้าหมู่เจ้าจุมเกยกั๋นมาก่อ ตี้ผมชอบขนาดวัดต้นแหลงมันจะมีต้นตาลนี่กั๋นเนาะ ต๋อนนี้สี่ต้นด้วยกั๋น โอ้ นี่แหละครับ ต้นแหลงถึงแล้วครับ โอ้ บ่าเดี่ยวเปิ้นมีฮั้ว เฮ้ย ต้นแหลงฮั้วเข้าไป อันนี้ครับ เอ้า เปิ้นใส่ชุด โอ้ เปิ้นก่ำลังจะทำพิธีกั๋น โอ้ นี่วัดต้นแหลง เอา เปิ้นแต่งชุดจัดเปิงอะครับฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดอกไม้ยายลืมละไว้นี่ว่า
สวัสดีครับแม่
จ้าลูก
<laughs> โอ้ นี่เปิ้นก่ำลังหื้อศีลหื้อปอน ตอนนี้ โอ้วัดต้นแหลงเป็นวิหารนะครับ
ครับวิหาร
บักเก่าบักแก่แบบไตลื้อ
ป่าไทยลื้อนี่
แล้ววันนี้ในวิหารเป็นทำพิธีบ่ครับ
อ๋อวันนี้วันออกพรรษาเนี่ยครับ
ออกพรรษา
ออกพรรษาของประจำ ทั่ว
ทั่ว
ประเทศแหละ
ประเทศนะครับ
วันนี้ทำเหมือนกันหมดทุกที่ทุกวัดที่มีวัดนะครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมไปเก็บบรรยากาศให้
ได้เข้าข้างในนะ
ครับ
ทางนี้ก็ว่า ตานโก้เข้า
การโก้เข้า
ตานโก้เข้าให้ผู้บรรพบุรุษติดลวงลับไปแล้วโก้เข้า
โก้เข้า คือบรรคนตีลงรับไปแล้ว
ล่วงลับไปแล้วบรรพบุรุษเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าตั้งแต่สมัย อัน หลายร้อยปีมาละ
อ๋ออ้ายจืออ้ายหยัง
ผมเป็นผู้ช่วยหมู่ในนี่อยู่
โอ้ขอบคุณครับ ผู้ช่วยหยังครับ
ผู้ช่วยเอราวัณครับผม
ผู้ช่วยเอราวัณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปทางใน
เข้าไปได้ครับ
ขอบคุณครับผู้ช่วยครับ อันนี้คือเปิดกำนันโกะเข้า
ตานโก้เข้า
โกะเข้าครับ แต่นี่เปิ้นอยู่ในวิหารเปิ้นยังไม่ได้ เริ่มทำพิธีกันเตื้อ นี่ป้าสาวปัวละ วันนี้สาวปัวแน่ๆเลย แม่นก็
แม่นเจ้า
โอ้ยินดีนักๆครับเปิ้นถ่ายกับครอบครัวนี่นะฮะขนาดนี้จาหมูจะจุมพอนี่ เออเป็นคุณแม่ครับลูก ลูกชื่ออย่างนี้
ชื่ออะไรคะ
นะขนาด อันนี้คือวิหารวัดปะเกาแก่ของสาวปัว นะฮะขนาดเลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปพอ อันนี้คือสิ่งนะวัดกู้ตีงามขนาดเลยครับสวัสดีครับแม่ นี่ครับจามูจาจุม อันนี้วิหารวัดต้นแหลง ตอนนี้พี่น้องเปิดจะจุมกำลังพี่น้องสถาเปิดกำลังอยู่ตรงไหนครับอยู่ สวัสดีครับ พระสาปัวแล้วครับกำลังถ่ายรูปอยู่ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งปันถ่ายเซตก่อน เดี๋ยวจะเข้าไปตรงไหน
ด้านก็เข้ากันอยู่
ขออนุญาตไปตั้งในพอตั้งในเพิ่งกำลัง นี่กันอยู่ครับ อันนี้ในวิหารวัด เมืองปัวกำลังมีคนเฒ่าคนแก่ ครับผม สวัสดีครับอีแม่ แม่ชื่อแม่หยัง แม่ดาอยู่บ้านเนี่ยกะ แล้วไม่นี่แม่ดามามันออกพรรษามีเนาะ แม่ดาเกิดตีปัวนี่กะ บ้านต้นแหลงนี่กะ อ๋อ อืม โอ้วิหารเป็นงามเนาะ
ตอนเย็นก็อาบน้ำพระสรงน้ำพระ
ครับอ๋อครับผม ขอบคุณครับแม่ครับ
มาด้วยนะสรงน้ำพระ
ครับผม ครับผม อันนี้คือวิหารวัดปัวจึงเป็นไตลื้อนะครับเจ้าหมู่เจ้าจุ้ม เนาะอันนี้เป็นประดับด้วย ตุง ที่นี่เป็นห้องตุงอย่างแม่ ตุง12ราศีนี่เนาะ
ตุงที่เขามาดานที่เสียชีวิต
อ๋อครับ
เขามาดานตุง
ครับ
ทำบุญ ของครบรอบของเขาตาน
ครับ ครับ นี่เป็นกำลังใส่ขันดอกไม้กันอยู่
เข้าใจยังบ่เข้าใจอยู่ยังเล็กไอ้ท้องอยู่แบบเนี้ยอย่างนี้นะ
นี่บรรดาคนสวัสดีครับ
ครับผม อยู่
ไอ้
ครับ
แล้วพระประธานนี่ผมเป็นชื่อหลวงพ่อมหานิโคต
มหันตฤกษ์นี่
อ๋ออันนี้เป็นองค์เก่าตั้งเดิมเลยเนาะ
ของตะเลิก องค์เก่าตั้งแต่แรกเลยครับ
ตั้งแต่แปลงวิหารนี่นะ
ครับตั้งแต่แปลงวิหารนะ
วิหารนี่กี่ร้อยปีแล้วฮะ
โอ้นี่ประมาณกี่ ปอสิงห์อันนี้ประมาณกี่ร้อยปีก็400 กว่าปีหน่อย
โอ้ 400กว่าปี
400 กว่า 400 กว่าปีนะ
หลังคาก็
ตีว่า หลังคาก็ทรงเดิม
ทรงเดิมธรรมาสน์หลวงก็ทรงเดิม
ครับเดิมหมดเลยทุกอย่างนี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้อันกรมศิลป์เปิ่น
อ๋อ ครับ
เขามาดูแลแล้วครับ
เข้ามาดูแลเนาะ
ถ้ารู้อย่างพวกเขาจะแจ้งที่กรมศิลป์เขาก็จะมาประเมินมาทำ
ห้ามเตะห้ามลื้อห้ามปรับปรุงกันเนอะ
ห้ามเตะห้ามลือห้ามอย่างสักอย่างเลยครับ <laughs>
<laughs> ได้โดยไม่เซเนาะ
แต่นอกจากว่าอัน วิหารหลวงพ่อเพชรตีอันน้อยๆตั้งหลังนี่แหละครับ
อ๋อ
เพราะเขาจำลองจากตัวนี้
ครับ
ไปเป็นอันย่อลงย่อขนาดลงไปสร้างอยู่เป็นหลวงพ่อเพชรอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อ ครับอ๋อ
ประทับอยู่ตรงนั้นครับ
ครับแล้วพูดถึงในเมืองปัวเนี่ยที่เป็นวิหารแบบลื้อเนี่ยมันมีนักก่อ
ก็มีอันจะมีอันบ้านล่องแง
บ้านล่องเง
บ้านล่องแง แล้วบ้านเบงสกัด
เบงสกัดเบงสกัด
คือบ้านแก้มน่ะบ้านแก้ม
อ๋อ
วัดเบงสกัด
ครับ
บ้านล่องแงหมู่นี่นะครับ
ครับ
ที่จะปอๆกันอยู่นะ
ครับ
เพราะว่า ช่วงนี้มันจะเป็นพวกอัน เปิดห้องว่า ปัจจัยชาติไทยเก่าเนาะ
ครับแม่นแม่น
นี่นะ ก่อนน่ะ
อ๋อ
มีการอพยพมาแบ่งเป็นเมืองเป็นเมืองเป็นเมืองหากันนะครับ
ครับ สมัยก่อนนี่นะ
สมัยก่อนพุ่นนะครับ
แล้วสมัยนี้ก็เป็นอำเภอเดียวกันจังหวัดอำเภอเดียวกั
ใช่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 ครับ
น ท่านผู้เชิญจะเป็นลื้อเนาะ
บ่ผมเป็นคนอันเมืองครับเมือง
เมือง แล้วถ้าลื้อแท้ๆที่
ลื้
บ้านต้นแหลงนี่มีอยู่อ่ะ
อ จะบ่ค่อยมีครับบ่จะบ่มีถ้าลื้อนี่จะเป็นอันที่ว่าวัดล่องแง
อ๋อแล้วนี่เป็นทรงของแบบอะไรอย่างลื้อก่อน
อันเป็นอันเขมรอันอย่างว่าเขมรหรืออะไรอย่างสักอย่าง
อ๋อครับครับครับ
เขมรหรือเรื่อง นี่นะ
อ๋อผมที่แรกผมก็นึกว่าวัดต้นแหลงนี่จะเป็นลื้อใจเลยเนาะ
บัจใจลื้อครับแต่เป็นเมืองเป็นเมืองเป็นเมือง
เป็นคนเมืองเนี่ยเนาะ อ๋อ
เป็นเมือง
ครับ
นี่มันนี่ก็ลูกชาวบ้านก็เป็น เจ้าเมืองหมดนะครับ
เจ้าเมืองหมดเนาะ
เจ้าเมืองหมด
เออม่วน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 
เออเมืองหมด
ในนี่คนผู้สูงอายุคนที่อายุนักเหลือเกินนี่ไผนี่
นี่ครับที่จะนั่งอยู่เป็นชุดขาวตั้งหน้านี่
อ๋อ
ขนาดไปสอบถามเป็นได้เลย
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ เอาละครับขอบคุณผู้ช่วยนั้นนะครับดีครับพ่อ พ่ออายุเท่าไหร่ล่ะ
84
84เกิดมาก็หันเลยบ่ วิหารหลังเนี่ย
วันนี้หันอย่างนี้แล้วมี
หันอยู่นี่แล้ว
ครับอ๋อ
มีแล้ว
มีแล้วเนาะ
นี่แล้ว
ราคาก็เหมือนเดิมครับพ่อกะ
ครับ
พ่อเกิดมาก็หันเนาะ
ครับ
นึกว่าพ่อเป็นคนแปลงนี่แหละ <laughs> ก็ว่าแน่เนาะสมัยก่อนได้มาแปลงก็ได้เนาะ
ครับ
อ๋อ นี่ไง หลายสมัยเนาะครับ ครับโอ้อันนี้เป็นหีบธรรมเนาะ และอันนี้คือธรรมาสน์หลวง
ไอ้นี่เป็นแต่ธรรมะ
เป็นห้องวัดธรรมาสน์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่นครับคืออันนี้ก็คืออัน พระเจ้าอย่างก็จะขึ้นเทศ
อ๋อ
นั่งบนนี่นะครับ
แล้วสมัยนี้เป็นเตดอยู่ก่อน
เทศอยู่ครับยังสืบสานอยู่
สืบสานทุกวันพระ
ทุกศีล
ทุกศีลเนาะ
ครับที่ช่วงวันเข้าพรรษาเนาะ
อ๋อเฉพาะช่วงเข้าพรรษา
ครับตรงนั้นก็คือเก็บพระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
เออ
นี่นะ
เออใช่ใช่เป็นพวกเก็บคัมภีร์ก็อย่าง
อ๋อครับ
เป็นของสมัยโบราณนะครับเนาะ
ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวจะลองมาเก็บบรรยากาศนี่กันนะอุ้ยเนอะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
นี่ครับบรรยากาศ อันนี้พระประธานตังไหน อันนี้ตังไหนก็จะเป็นเจ้าอี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเนี่ย นี่ โอ้ นี่ตังหลังก็เป็นเก็บครัวกันเนาะตันนี้นะ นี่ บรรยากาศตันนี้ อันนี้ก็จะเป็นป้องของวิหาร นี่ต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยนักๆเลยที่มาเป็นตอนนี้ ชอบใจกันนะครับวันนี้โชคดีตีพี่น้องเปิ่นมาอันนี้กันอยู่นี่พอดิบพอดีเลยเนาะ โอ้จะหมดจะจุมครับพอเนอะ วิหารนี่น่าจะเป็น ไม้กันฮะเป็นกระเบื้องเนาะ วันนี้ได้ปิ้งมาที่นี่เห็นรอบหนึ่งละ ต้นแหลงนี่นะครับเพิ่นจะมีต้นตาลอยู่4ต้นด้วยกันที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ พอเข้าไปนี่นะวัด มีเฮือตวย เฮือตี้มันตกแต่งครับ และนี่คือวิหารแบบบ่าเก่าดั้งเดิม 400 กว่าปี๋นะครับ จาวหมู่จาวจุม ถ้ามีโอกาสก็ลองมาแอ่ววัดต้นแหลงกั๋นเน่อ อยู่ตี้อำเภอปัวนี่บ่ดาย ตั้ง GPS ว่าวัดต้นแหลงก็จะปะนี่นะครับ งดงามขนาดเลย เอาละ ได้เวลาปิ๊กไปอาบน้ำอาบหนองแล้วครับ จาวหมู่จาวจุม ขอบคุณตี้ติดต๋ามกั๋นเน่อ